ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังใส่ข้าวค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้มีงานบุญนะคะ แสบตา แสบตาควัน <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดบุญค่ะ เฮ็ดบุญเลี้ยงเพลพระค่ะ ปื๊ด ลาบ ลาบหยัง
ลาบงัวลาบงัว
นั่น ลาบงัวค่ะ
งัวแซ่บๆจ้า
ลาบงัวค่ะ แซ่บๆ มีลาบงัว แล้วก็อิหยังค่ะน้าสาว แกงแกงหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะ
แกงหน่อไม้ส้ม ใช่
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ <coughs> จ้า
เนี่ย ไก่
แล้วก็มีผัก แล้วก็ลาบหมูค่ะ แล้วก็ลาบหมู
ลาบหมูแซ่บ
แซ่บๆค่ะ ดูนะคะ หอมหิวข้าวแล้ว
โอ้ยน้องอ๋อยสมาสวยแท้สู
ใส่สวยได้หันมาให้เบิ่งแหน่ก็สวยกันเลยว่าหันหันกล้องให้เพิ่นเบิ่ง <laughs>
สวยไปหนาอีหลาน่ะ นี่ เออเอาสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีหลาคนสวย
สวยพะนาวา
น้องออย ลูกหลานนี่แหละเขาสวย สวยตาใดอีนางออยมันสวยมาตาใดขอบคุณนะคะ คุณหนู
แล้วก็ทั้งนี้แม่นน้ากำลังเฮ็ดสับปะรดค่ะ แผนก เอ่อ
ออกผลไม้จ้ะ
ผลไม้ค่ะ ปอกผลไม้ นี่ล่ะค่ะ อันนี่ล่ะค่ะภรรยาน่ะใช้ค่ะคุณอาไปแล้ว นี่ล่ะภรรยาน่ะใช้ค่ะ เพิ่นกำลังหาผ้าขาวค่ะ หาผ้าขาวออกไปกินค่ะ
มันมันธรรมดานี่นี่
กำลังหาพระเขาสู้พี่น้องกินครับ สู้พี่สู้น้องกิน
น้องออย แก้ว
ครบกันครบ ครบกัน
อ่ะอ่ะ เออลงมา
ยกไปใส่
ยกหาผู้
ยกไปตั้งโต๊ะมันไป
เออ บองเพิ่นบองเอิ้นเพิ่นเขาอันเดียวเขา
คุณมาสาย คุณมาสายเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากุ้ง ไปกุ้งนี้มาครบ เอาน้องออยยกไปไว้นี่
นี่เอาลงนี่เอิ้นเพิ่นเอาแม่ลงมากินข้าวอ่ะแซ่บ
เอาเด้อน้องออยเขาน้ำเอาไป
เอาไปมาไปเอาลงเลยเอิ้นเพิ่นลงนั่งกิน
เอฟซีไม่ทนหามาให้นะ
ใส่อีหยังเนี่ย
สี่หก
ป้ากูสะอ่อนเสียใจมึง
สร้างอีกสองตัว
คือมึงสักตัวสีฟ้ามีบ่สีเหลืองมีบ่งานดีเด้เพิ่น
สีฟ้ากับสีขาวสวัสดีค่ะ
รหัส
เบิ่งดีเด้อล่ะเนาะ กล้องเขามันสวย อืม กล้องไอ้ไอโฟนเนาะ
บ่ไกลเด้เนาะ
ก็นี่ก็งามอยู่เด้เนาะได้
เอาพอเดี๋ยวใช้กันเองเอาไม่ยาก
ใช้กันเนี่ย
เอาใช้แขกให้อิ่มกัน
เขาบ่ทันมาส่งเลี้ยงเรียน เนี่ยผมไม่ค่อยดี เนี่ย แก่ แก่คุ้มตัว กดไหมกดโต๊ะกดไหมตัวเอาเปิดแล้วดิ ฮะ มันกันเปิดว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจมกินกัน มาเปิดแล้วดิ เปลี่ยนเปิดไหมก็ได้กินได้บ่
เอาปุ่นไหม